มาพี่น้องมา ตำส้มบักหุ่งครับผม เลิกงานมาพี่น้องว่าก็เลิกงานมาเมื่อไหร่นี่โอ้แต่แสบขนาด เอาคุณใส่บักหน่อย ใส่บักหน่อยครับผม สีสันหอมห่วยพี่น้อง อืมยังดัง โอ้ ร้อน <laughs> ใส่ไปเลย มาพี่น้องมาโอ้หอมห่วย สีสันน่ารับประทานซะเหลือเกินครับผม โอ้ง่ายกันไหม อยากมีปูดองเรียกมา สุดยอดครับผม ตำซั่วบักหุ่ง อืพี่น้องสีสันนะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าไอ้ธรรมศาสตร์ครับผมปลาร้าเฮ็ดเองมาจากขอนแก่นครับ แล้วสีเรามาขายอยู่ โอ้สีสันสดใสสวยงามซะเหลือเกิน สวัสดีครับพี่น้อง มาครับกินข้าวแลงนำกันตำส้มบักหุ่ง <coughs> ปิ้งปลาดุกไง ปลาดุกไงปลาดุกไง น้ำจิ้มก็มี อายุกี่ปีล่ะ
ผู้ชายยี่สิบหก
อ๋อ
ผู้หญิงยี่สิบเอ็ด
ลุงว่า
สาวเขาพออย่าง
ในวัดในเมืองนี่ที่เปิดบวชชีมีไหนอะกะ แกจะไปบวชชีกะ ผู้หญิง
ลวงฆ่าเจ้าหนี้ค่ะ
ลุงก็แนะนำเปิดไปวัดลำเปิง
อ๋อ
ที่หลังมอ <coughs> แต่แกก็ไปแต่แกก็นั่งหันรอ ถ้าได้สักกรรมสักผู้แกก็เดินไปทางหลัง แล้วก็หายไปเลย
ทำยังไง
ลุงเห็นข่าวเมื่อวาน มาเฉยๆอ่ะนิ่งๆอ่ะผู้หญิงอ่ะ อืมมองมองมาลุงก็ตกใจน้อยๆนะ เห็นว่าโอ้ผู้หญิงนี่ จะมาถามรถลุงไงเนาะ ไปตามๆกันฮะ
ค่ะ วันนี้ทีมข่าวเราก็ไปตรวจสอบประเด็นที่มิวกับเลเนี่ยเอามือถือของแอนไปขายด้วยนะคะ เราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ที่ร้านที่ขายโทรศัพท์นี่แหละ เอามือถือของแอนไปขายเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่หกมีนาคมก่อนที่จะหนีไปเชียงใหม่อะค่ะ ลงพื้นที่ไปก็ได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะ เขาก็ยืนยันเลยว่าเธอเป็นคนตอบแชทลูกค้าที่ทักมาทางเพจของร้านด้วยตัวเอง แล้วก็เปิดแชทให้เราดูด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนแหละติดต่อมาจะขายโทรศัพท์นะ ทางร้านเนี่ยตีราคามือถือให้ ห้าพัน บาท แต่อีกฝ่ายบอกว่ามีแค่เครื่องเปล่าๆไม่มีกล่อง ก็เลยเหลือ สี่พัน เนี่ยทักมาก็บอกขอบคุณที่ติดต่อมาได้รับข้อความแล้วนะคะ สนใจมือถือรุ่นไหนสอบถามได้ แล้วก็มีการโทรคุยกันด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ทางเจ้าของร้านบอกถ้าครบกล่องสวยประมาณ ห้าพัน ค่ะ ทางฝั่งนี้บอกไม่มีกล่องกับพี่ ร้านเลยบอกเอามาดูก่อนค่ะ แล้วก็บอกมีการส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการโทรคุยเสียงกันนะคะ แต่ก็คือใช้เอ่อ Facebook ของแอนในการติดต่อตลอดเลย จนเจ้าของร้านบอกขอเบอร์หน่อย ก็ส่งเบอร์ให้ไปแล้วก็มีการพูดคุย ทีนี้ตอนแรกเนี่ยเจ้าของร้านบอกก็ไม่ได้สนใจ
รับซื้อของโจรมา
Facebook ลูกค้าเท่าไหร่
เขาบอกหัวอะไรเลยหรอ
แต่พอมารู้ข่าวก็มาสังเกตเห็นว่า
บ่รู้รหัสเนาะ
อืม
อุ้ย นี่มัน Facebook คนที่ทักมาตอนแรกเนี่ย มันเป็น Facebook ของมิวนี่นา พอผ่านไปหลายชั่วโมงค่ะจนค่ำน่ะมิวก็มาที่ร้านค่ะ สีหน้าดูปกติไม่ดูเครียดมีพิรุธอะไรเลย ยิ้มแย้มซะด้วยซ้ำทักทายดีเชียวล่ะ ตรวจสอบมือถือมาก็พบว่าถูกล้างเครื่องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รับซื้อในราคา สี่พัน บาท แล้วก็แยกย้ายกันไป ทีนี้ผ่านไป สาม วันช่วง ห้าโมงกว่าๆ มี Facebook ของคนชื่อแอนติดต่อมาขอซื้อมือถือ iPhone สิบสาม มือสอง หนึ่งเครื่อง iPad Gen สิบ มือหนึ่งอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็เจรจานัดซื้อขายเป็นเงิน สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท แล้วก็ให้แฟนของเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนเอาของไปส่งให้ที่ซุ้มหน้าวัดพะเนียงแตก เธอก็ได้รับเงินโอนเงินโอนตามยอดที่ตกลงกันไว้นะคะ แล้วก็พิมพ์บอกว่าเออ ให้เอาซิมของเธอที่ติดไปกับเครื่องมาคืนที่ร้านด้วย ลูกค้าก็รับปากว่าจะเอามาคืนให้ แล้วก็มาจริงๆนะคะ เอาซิมมาคืนให้ที่ร้านช่วงค่ำวันที่สิบมีนาคมเลย ซึ่งตอนนั้นน่ะ ก็ยังไม่รู้อะว่านี่คือฆาตกรน่ะ จนหลังจากขายเสร็จเรียบร้อยไปแล้วถึงเพิ่งมารู้ว่าตายแล้ว นี่ฉันขายโทรศัพท์ขาย iPad และรับซื้อมือถือจากฆาตกรเหรอเนี่ย
น้องเขามาถามขายเราก็เช็คเครื่องก็เลยโอนโอนเงินให้น้องไปค่ะ แล้วพอมาวันที่สิบอ่ะมีเฟซของ
น่าสิรู้จักรหัสเขาอะ
แอนแอนเนี่ยค่ะ ก็คือมารู้ที่หลังว่าเป็นผู้ชายอ่ะทักมาถามซื้อเครื่อง อ่า ในระหว่างนั้นก็มีการโทรเข้ามาด้วย หลังที่แบบ
อยากขอบเขาให้หัวตายแล้วเพราะว่า
อ่าโทรมาว่าให้ไปส่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันตอบแชท
อืม
มีเป็นเบอร์
เอาเล่นโทรศัพท์ขนาดตอบแชทแม่เขาอิหยังเขาอยู่
อ่ามีเป็นเบอร์ อ๋อในระหว่างที่เรากำลังจะเอาของ
ว่าคนตายไปเข้าฝัน
ไปส่ง ค่ะมีมีเป็น
อืม
ว่าถูกฆ่า
เบอร์มีเบอร์โทรเข้ามา ใช่ค่ะ พยายามพูดประมาณว่า
ตายแล้ว
ก็ให้ไปส่งพี่มาส่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ฆ่า ถูกหั่นสองชิ้น
อ่า รอรับที่นี่ค่ะ
ก็เป็นเรื่องจริงนะ ถูกฝังอยู่บ้านคนฆ่า
ซุ้มวัดทะเบียนแปดนะ
อืม
เออบอกจั่งซี้เลย
จังหวัดใด
มินและคุณผู้ชมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นักข่าวของเราก็กระจายกันไปติดตามเรื่องนี้
ถูกฆ่าอยู่นครปฐม
ที่โรงพักนครชัยศรีแซคนันทวีก็ไปเฝ้าติดตาม
แต่ซั้นก็คือสิบ่รู้ว่าตาย อืม
สภาพของสองผัวเมีย
เข้าฝันแม่หรือว่าฝันไผ
เลคือคนเป็นผัวถูกประชาทัณฑ์มิ้วนั่งจะเป็นลมแหล่ไม่ลมแหล่อยู่ตรงนี้นะฮะจะอ้วกเอาตลอดเวลาคือสภาพของมิ้วเป็นแบบนี้ที่เห็นที่โรงพักก่อเหตุฆ่าคนตาย พ่อบอกว่าเมื่อคืนกินข้าวได้ทั้งหมดสามคำถ้วนแต่ว่าแต่ละคำกว่าจะตักเข้าปากได้เคี้ยวได้กลืนได้มันยากเย็นซะเหลือเกินแล้วก็ต้องกินยาคือถ้าไม่ได้ว่าต้องกินยาเนี่ยข้าวอาจจะกินไม่ลงแต่นี่จำเป็นต้องกินฮะฝืนกินเพราะต้องกินยา กินยารักษาอาการบาดเจ็บเนื่องจากอุบัติเหตุสามเดือนก่อนแล้วก็ตอนนี้สภาพก็คือไม่ต่างกับคนติดเตียงอ่ะ อยากเจอหน้าลูกสาวมากและอยากบอกประโยคนี้กับลูกว่า รับกรรมนะ สิ่งที่ทำก็ต้องรับผลนั้นยืนยันว่าลูกสาวไม่เคยบอกอะไรเลยก่อนที่จะหายตัวไปกับเลบอกแค่ว่าจะไปซื้อของแล้วก็หายไปติดต่อไม่ได้ มันมีวันหนึ่งที่ติดต่อได้ลูกสาวบอกว่าถ้าทำผิดแล้วก็ไม่ต้องหนีบอกลูกสาวไปแบบนี้นะฮะ บอกลูกสาวว่าถ้าทำผิดแล้วก็ไม่ต้องหนีให้กลับมามอบตัวแต่ลูกสาวอ้างว่าไม่มีเงิน ลูกสาวไม่เคยเล่าให้ฟังว่าไปติดหนี้ใคร ส่วนใหญ่จะมาขอเงินพ่อพ่อก็ให้ทุกครั้ง ล่าสุดสิ้นเดือนที่แล้วให้ไปพันห้าบอกจะเอาไปจ่ายค่างวดรถ พ่อยืนยันไม่ได้ยินเสียงอะไรในบ้านนั้นเลยบ้านที่ลูกสาวกับผัวเขาอยู่เนื่องจากว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยมันอยู่ถัดเข้าไปด้านหลังจากบ้านที่พ่อนอนฮะ แล้วไม่รู้ด้วยว่าลูกพาใครเข้าออกบ้างเนื่องจากว่าทางที่จะเข้าไปบริเวณบ้านหลังนั้นเนี่ย มันไม่มันไม่จำเป็นว่าต้องผ่านหน้าบ้านที่พ่อนอนอยู่ตรงเนี้ยที่เลิฟลวิการลองไปสำรวจตรวจสอบนะฮะ ลองฟังพ่อเล่าเพิ่มเติมฮะ
อันนี้ก็จิตใจก็ดิไม่ไหวแล้วมันก็
แย่แล้วเนาะ
ข้าวปลาก็กินกันไม่ได้
เขาลูกสาวติดหนี้เหรอพ่อ
ไม่รู้เลยครับเรื่องนี้
เขาไม่เล่าเลยกับที่บ้าน
ไม่เคยเล่าเออก็พยายามให้เขากลับมามอบตัวแหละ
อืม
เขาผิดไปแล้วเราทำไปแล้วเหตุมันเกิดไปแล้ว
เขาร้องห่มร้องไห้กับพ่อไหม
ไม่มีร้องก็ บอกให้มอบตัวอย่างเดียวบอกไม่ต้องหนีหนีก็ไม่แล้ว
ไม่มีใครรู้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยพ่อ
ไม่มี
อืม
เพราะทุกคนเขาก็เพลียเขาทำนู่นทำนี่เขาก็เพลียเขาก็นอน
เขาก็ทำงานพักผ่อนกัน
เพราะเขาก็หาเช้า
อืมหาเช้ากินค่ำ
เออเพราะว่า คุณย่าก็แก่ป้าก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
แต่พ่อก็ขาหัก ทีนี้เลเขาต้องมาเป็นภาระแม่กับพี่สาวเลย
อย่างที่บอกว่าจุดเนี้ยถ้าหากว่าไปสำรวจเนี่ยทางที่จะเข้าไปบ้านด้านหลังซึ่งให้ลูกสาวกับเลเขาอยู่เนี่ยมันไปได้ทางข้างๆไม่จำเป็นต้องผ่านหน้าบ้านที่พ่อนอนก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นว่ามีใครเข้าออกบ้าง
คือเขา
บริเวณบ้านหลังนั้น
บ้านเขาตะกี้
ถ้าหากว่ามีคนทะเลาะกันเสียงจะดังออกมาไหมมีโอกาสฮะแต่เราไม่ได้ฝ่าเชือกกั้นเข้าไปหรือว่า
จะเมียนตา คือกัน
police line เข้าไปนะฮะเราไปสำรวจที่บริเวณสวนของ
มันเป็นนิดหน่อย
ชาวบ้านละแวกแถวนั้นซึ่งก็พอจะมองเห็นพื้นที่อยู่เหมือนกัน และจุดที่ฝังดินกับเผาก็อยู่เยื้องๆกับบ้านที่มิ้วกับผัวอยู่เราไปที่บ้านของเลฮะห่างจากบ้านหลังที่เกิดเรื่องประมาณหนึ่งกิโลได้เจอพี่สาวของเลที่บอกว่าไม่คิดเลยนะว่าน้องชาย กับมิ้วเขาเนี่ยจะก่อเหตุแบบนี้ น้องเคยคบกับแอนผู้ตายจริงพี่สาวของเลยอมรับ
ไปแล้วครับเบิ่งข่าวกัน
เมื่อนานมาแล้ว และยืนยันว่าที่ผ่านมาทางบ้านตัดขาดกับน้องชายถึงขนาดว่าไม่ให้เข้า
ข่าวกำลังมัน